สวัสดีครับ นี่คนมักปั่น Channel นะครับ คนมักปั่น Channel อันนี้จะออกสายหน่อยครับวันนี้ออกสายหน่อย จะไปกับกลุ่ม60ไม่รู้ว่า60จะไปไหนยังไง ตามไปดูกันครับวันนี้เรากำลังเดินทางไปที่วงเวียนช้างนะครับ เราจะไปจุดนัดพบที่วงเวียนช้างก่อน ไปที่ไหนอย่างไรตามไปดูกัน ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย ที่สำคัญนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม นะครับขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งให้นะครับ ขอบคุณมาก คนปั่น Channel ครับ ไปครับไปจุดนัดพบครับ ไปที่จุดนัดพบกัน นะครับไป สี่แยกราชพฤกษ์นะครับสี่แยก วงเวียนช้าง สี่แยกราชพฤกษ์สี่แยกเฉลิมพระเกียรติ ไปเดินแป๊บนึง <laughs> เว้ยครับ
เล่นมาเล่นก็ฝากลูกมาตรงนี้
ครับก็ถึงวงเวียนช้างเหมือนเดิมนะครับ วงเวียนช้างเหมือนเดิมแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ หนึ่งรอบวงเวียนช้างครับ รอกลุ่มแป๊บนึงรอกลุ่มก่อน จะไปไหนอย่างไรรอกลุ่มก่อนครับ วันนี้สมาชิกเยอะครับ สมาชิกเยอะมาก <laughs> วันนี้สมาชิก วงเวียนช้างเยอะมากครับ วงเวียนช้างหลายกลุ่มครับ มีกลุ่มวงเวียนช้างกลุ่ม60อันนี้กลุ่ม60ครับอยู่ตรงนี้ อันนี้กลุ่ม60ครับ รอผู้นำทีม ตรงนี้จะมีกลุ่มหนึ่ง นะ จะมีอยู่ประมาณ 3-4 กลุ่มครับที่มานั่งคอยอยู่ตรงนี้ วงเวียนช้างครับวงเวียนช้าง วันนี้กลุ่มไม่ค่อยออกครับไม่ออกครับวันนี้เราจะไปแอวดอย เราจะไปเที่ยวดอย กัน3 คนนะครับไป นะครับนี้เราจะไปดอยกอมนะครับขึ้นดอยกอมวันนี้ นักปั่นไม่ขึ้นนะนักปั่นไม่ออกมาวันนี้ นักปั่นกลัวฝน อึบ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  บรรยากาศ ถึงจุดพักครับจุดพักดอยกอง เจอกลุ่มใหญ่อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวไปกับกลุ่มใหญ่ต่อ จุดพักรถแป๊บนึงครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างต่อ มา
วันหน่อยละ มันเริ่มรุ่นใหม่แล้วละ
<laughs>
ย่อยมันทึกภาพแล้วมันทึกภาพแล้ว
ไปครับไป ครับ วัดป่าธรรมสันติครับ นะครับตามกลุ่มไปครับตามกลุ่มไปอยู่ลงเนินครับ วันนี้เที่ยวป่าเที่ยวดอยครับวันนี้ สวยครับดูเนิน นี่เราไปขึ้นเนินนะครับลิงฝรั่ง ไปครับวันนี้ขึ้นเนินไปเรื่อยๆครับ โอ้โหถนนเละมาก ถนนไม่ค่อยดีครับ แตกหมดเลย นะครับไป แซงเลยลุงแซงเลย ไปตอนนี้เราจะเข้าเนินนะครับ เราขึ้นเนินนะครับวันนี้ ขึ้นเนินครับไปขึ้นเนินนะครับ ไล่เนินขึ้นไปเรื่อยเรื่อย เอาแซงแซงลงแซง เฮ้ยแซง ทำไมไม่แซงอะลุง
แซงไม่ไหว แซงไม่ไหวตอนนี้
ขึ้นเนินแซงเลย โอ้ย รถให้เคลียร์รถเข็นมาเฉยกะ
ท้ายแล้วมันใช้อ่ะ
<laughs>
นี่ก็ น้อย
โอเคครับตอนนี้เราก็ทะลุน้ำแพร่แล้วครับ ครับกลับเข้าน้ำแพร่ครับ ฝนจะตกแล้วมั้งเนี่ยดูฝนท้องฟ้ามืดครับฝนน่าจะตกแล้วมั้ง นะครับตามไปตามไปตามผมไปอยู่ ดูทิศทางฝนน่าจะตกครับ ท้องฟ้าไม่เป็นใจครับวันนี้ นะครับไปไปไป ออกมาน้ำแพร่แล้วครับ ออกมาตามแยกน้ำแพร่แล้ว ไปไป นะครับไป เราจะไปเข้าทางลอดนะครับบ้านศาลา นะครับไป ลุงไล่ลุงลุงลุงไล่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  ออกมาเจอหัวลากครับ เจอหัวลากพอดีเลย นะครับตามไปตามไป มันไล่สนุกสนุก ฝนตกซะแล้ว โอเคครับคลิปนี้จะเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยที่สำคัญกดติดตามนะครับเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผมกดกระดิ่งด้วย จะได้แจ้งเตือนจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม โอเคครับฝนตกแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ